เอาพวกนี้ไปไปไปแล้วไปไป โอ้ขาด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  ขึ้นมาขึ้นมา โยนมาเลย สุดยอดครับ เนื้อเนื้อนี่เน้นเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้คำสีออกใหม่ให้เราครับพี่น้องเนาะ มือนี้ก็มาบอ วันนี้เขาก็มาตกที่บอ โรงงานน้ำมือนี้นะครับเป็นบอธรรมชาตินะครับป่าธรรมชาตินะครับ วันนี้คำสีลงเบ็ดสี่ขั้นนะครับ มากับทีมงานเขานะครับทีมงานเขากำลัง นั่ง ซ้อมมืออาการป่าอยู่พี่น้องเนาะเหมือนลมแห้งลมแห้งจัดนะครับ ถือว่าลมแห้งจัด นั่งห่มเผานะครับ มากับเซียนไพ่นะครับ น้องอาทิตย์นะครับ เงี้ยใส่เป็นมอฟฟิตนะครับกับห้ำนะครับ สองตัวมือนี้นะครับ ใส่ตะกร้อนะครับตะกร้อวิ่งนะครับ เม็ดโฟมนะครับมือนี้ นี่ เพิ่น เซียนสีไผ่เอามาแล้วนะครับ สามแต้มสี่แต้มห้าแต้มนะครับ เป็นปลานิลนะครับ ส่วนคำสีได้มาสองแต้มนะครับ ตัวสวยอยู่ครับนะครับปลานิลนะครับ เขานั่งซ้อมอยู่หมายนี้ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าลมแห้งมากนะครับ เขาสิมาล้างตานะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ขาดไปสามสี่หลังมืออาทิตย์นี้ขาดไปแล้วหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เราตั้งมาแท้ โอ้สุดเลยวะ หยุดเห็นเลยวะ เกี่ยวเบ็ดผมนุมามาให้ไงเนาะ โอ้ยเห็นมันดีๆเว้ย มันอยากขึ้นหนักๆวะ ในเบ็ดนุ่งมาอีกวะเหรอ
นักมักเบ็ดที่น่ะ
โอ้ยที่ป่าวะ เอาหัวจะทึกลงไปเมื่อกี้เนี่ย
แน่ติดปลาเฉยบ่
เฮ้ยใส่สวยพร้อม
โอ้สุกเถอะว่ะ
เอ้ย งานเถอะวะ แพ้ ไฟของแพ้เลย เอาพวกนี้ไปไปไปแล้วไปไป
เอา
โอ้ขาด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 
เอา โอ้
ขาดเหมือนแล้วเหมือนลอกแล้ว
มันลองแล้ว
เออ
เดเดขึ้นเดขึ้นแทนมัน ขั้นเบ็ดมันอ่อน
เดี๋ยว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 
เป็นให้ขั้นเบ็ดมันอ่อน
โอ้ขาดขาดขาด ไว้ให้เบิ้งเปิดกล้องมาวะ
พี่เพชรเปิดกล้องให้แกหน่อย
ดูที่เปิดกล้องปะ
เปิดกล้องไปดูแก
ที่เปิดปะ ที่อัดอยู่ใช่ปะ ใช่อัดอยู่อ่ะเออปล่อย โอ้ย เรียบร้อยไม่ไพ่เลย
ไปเข้าเยอะด้วยหางเลยปลาใหญ่วะ
โอ้โห ตึงแค่เลยตึงเลยทีนี้ หอยขึ้นลอยๆต้องพญายไพเนาะ
ลอยต้มลอยมานำเนาะ
ของแล้ว ของแล้วพญายไพ โอ้ย
ฟองบ่
เออ
อย่าดึงอย่าดึงคอยสิลอยไป
ว่าป่าอยู่บ่เนาะจะบ่รุดเลยบ่เนาะ
โอ้คอยสิลอยไป
เอาลงเลยลงเลย โอ้ยอย่าแต่ อย่าแต่ขาดแล้วพญายไพ
ฮะ
อย่าหลุดลงไปลงลงไปลง
ว่าขาดครึ่งมีแห้งลงวะ
อ่าไปเบิ้งอันเบ็ดเบิ้งงูอยู่หุ่นความเด้อ อยู่หมองกอบพื้นแล้วก็มาเบิ้งอันเห็ดนี่นับ เอาตัวพวกขึ้นมาครับเนี่ย โอ้ ว่าหันคอยข้าจะเอาไปกินขั้นนี้นะมันอยู่ลงไป จำอันนี้เลยวะ อันนี้ ตามไป เดี๋ยวไม้ไม่ก็ ปวดบ่โดดออกป่าเอาไม้ก็ ว่ามันยังของคนหมดเลยขั้นนี้ขั้นนี้ โอ้ไปไกลเหรอวะ เออ
ปลายังอยู่ปลายังอยู่
ไปยังอยู่อ่ะ
เออไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
เออเดี๋ยวไปเบิ่งกันเบ็ดคันฝุ่นพร้อมเลย อ้าวมา อู้เรียนเลยพอยังไง หวบสามเดือนที่เดือนเลยบาทนี่ มาลูกมา โอ้ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง โอ้อยู่เนาะ โอ้โอ้ โอ้ เอา เดี๋ยวก็เหนื่อย
ไหนอยู่ใส่
ไปอีกไปอีกเห็นปะ
นี่ดอก
ผมมีบ่
นี่ก็ไม่
มันจมพี่ปอดพี่ปอดอยู่เมื่อเช้านี่นะ เป็นไงล่ะยึด เข้าไหม ไม่ต้องลงด้วยไม่ต้องลง
งานดอกโอ้ใหญ่เลยนะ
โอ้ใหญ่เลย
โอ้ยจะเห็นไหมตัวนี้ไหม
ว่า บ่แม่นเอาสัน
นี่จะเห็นดำไหมตัวนี้ไหม
บ่แม่นคำเย็ดบ่
เอาเอา
เสาเอาอีกไหนเดี๋ยวนี้ต้องเอาไหมเว้ย
โจมเอา โอ้ยขาดจริงๆ
อ่า
โจมเอาลงโจมเอา
โอ้ยไว้ดีลงจมเลยเนี่ย
ไปหันละเดี๋ยวไปเอง
<laughs>
โอ้ โอ้ยปลามันอยู่ฝั่งนี้
ไปเบิ่งคันไปเบิ่งเอ็นนั่นน้ำน่ะ เอาตะกั่วไว้น้ำน่ะ
พ่อสายเบ็ดก็เห็นคือเก่าตัว
นี่สายน่ะที่นี่น่ะ
ไอ้อยู่หัน บอก เมื่อยก่อนให้เมื่อยก่อน
คนไงแล้ว ว่าปากก็ได้ ว่าปากก่อน ขาด โอ้ไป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 แล้วไปแล้ว
เห็นข่อยมาที่
เจอเหนียวไปยวงมั่งเลยวะ
ย่านเดเบ็ดบ่เหนียวเหรอ
ญาติเป็นบนเหนียวคือวานแหละ เอาเหนียวเมียเลย
โอ้ยน้ำยังเลิกตัวเนี่ย
มาอีกมาอีก น้ำมันเลิกอยู่หมอง
โอ้เลิกอีหลี
ฮอดฮอดไปพี่เจ้ามาพี่ฮอดฟังผิดอ่ะ
ใส่ละ
จมจม โอ้ย
โอ้โห หลายกิโลเนี่ย
โอ้ โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา โยนมาเลย อ่ะ ได้แล้วครับพี่น้องเนาะปักไงลากเบ็ดเข้าไป
โอ้ยขายซอยผมตรงไหนเลย
เออเอามามามาเนื้อมาเลยนี่ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ เนื้อเนื้อนี่เน้นเลยครับพี่น้อง ไปยังไงลงเอาให้นะครับ ยัวโอ้ยหนักหนักหำ หนักเงีย อ่ะสีไฟจัดมาอีกแต้มหนึ่งครับปลานิ้นนะครับ ปลานิ้นหน่อย
เรานักนักตัวหน่อย
ข้าวของพออยู่เด้อ
ว่าไม้ถึงว่า
ไปยังไฟลงเงยได้สิบอกให้ <laughs> เอามาแล้วโอ้ยปากกาหน่อย เฮ้ยตะกี้ โอ้นิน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  มาแล้วครับปลานินครับ แต้มสวยอยู่
ฝนมาแล้วครับพี่น้องเนาะทำสีก็ได้เก็บเบ็ดเก็บคลองแล้วครับพี่น้องเนาะท่านฝนแล้วพี่น้องสีหอบของกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ